สวัสดีครับ คลิปนี้จะกล่าวถึงตัวแปร และตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ การประกาศตัวแปรคือการจองพื้นที่ในหน่วยความจำสำหรับเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการทำงานของโปรแกรม โดยมีการตั้งชื่อเรียกหน่วยความจำในตำแหน่งนั้น เพื่อความสะดวกในการเรียกใช้ข้อมูล ถ้าจะใช้ข้อมูลใดก็ให้เรียกผ่านชื่อของตัวแปรที่ได้ทำการประกาศเอาไว้แล้ว จากตารางจะเห็นว่า Arduino มี Data Type หลายรูปแบบด้วยกันครับ เริ่มจาก Boolean นะครับ ใช้หน่วยความจำขนาด 8 บิต ข้อมูลคือ true หรือ false นะครับ ถัดมาเป็นตัวแปรชนิด byte 1 ไบต์เท่ากับ 8 บิต เพราะนั้นตัวแปรชนิด byte จะใช้ขนาดของหน่วยความจำคือ 8 บิต ข้อมูลที่เก็บได้จะอยู่ที่ 0 ถึง 255 ตัวแปร char นะครับ ใช้ขนาด 8 บิต ข้อมูลที่เก็บได้คือข้อมูลตั้งแต่ลบ 127 ถึงบวก 128 ส่วน unsigned char ก็จะเก็บเฉพาะค่าที่เป็นบวก เพราะฉะนั้น unsigned char จะเหมือนกับข้อมูลชนิด byte นะครับ Word ใช้พื้นที่หน่วยความจำ 16 บิต int ตัวแปร integer จะเก็บได้ทั้งตัวเลขที่เป็นลบ แล้วก็เป็นบวกนะครับ เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม Data Type แบบ long นะครับ ขนาด 4 ไบต์ สุดท้ายเป็นตัวแปรแบบ float ขนาด 32 บิต เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เก็บตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ รูปแบบการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรยกตัวอย่างเช่น ตัวแปร byte เว้นวรรค LED semicolon อันนี้เป็นการประกาศตัวแปรที่เป็นชนิด byte นะครับ ชื่อว่า LED ถัดมา int เว้นวรรค pin เท่ากับ 8 อันนี้เป็นตัวแปร integer แล้วมีการกำหนดค่าเริ่มต้นให้เลยนะครับ รูปแบบก็คือ data type ตามด้วยชื่อของ variable นะครับ แล้วก็ค่าที่จะกำหนดให้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ จะประกาศไว้เฉยๆ โดยที่ยังไม่กำหนดค่าก็ได้นะครับ กฎการตั้งชื่อตัวแปร ชื่อตัวแปรจะต้องเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นตัวอักษรหรือตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับ หรือผสมกันก็ได้ 2 ประกอบไปด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 แต่มีข้อแม้ว่าชื่อตัวแปรห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลข 3 ห้ามใช้ Arduino Language Keyword ก็คือพวกนี้เป็น Reserve Word จะเป็นพวกชุดคำสั่งที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรจะไปตั้งซ้ำไม่ได้ เช่น pin mode เงี้ยนะครับ จะไปเอามาใช้เป็นชื่อตัวแปรไม่ได้ ข้อ 4 ตัวแปรห้ามตั้งซ้ำนะครับ ห้ามซ้ำกันนะครับ เช่นตัวแปร x ประกาศไว้แล้ว จะมาประกาศตัวแปร x ซ้ำอีกไม่ได้ในฟังก์ชันเดียวกันนะครับ 5 ชื่อตัวแปรเป็น case sensitive case sensitive แปลว่าตัวอักษรตัวเดียวกันนะครับ ตัว A ใหญ่กับตัว A เล็ก ถือว่าเป็นคนละตัว เพราะฉะนั้นชื่อเดียวกันแต่ใช้ตัวอักษรเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็ก ถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัวนะครับ สุดท้ายชื่อตัวแปรห้ามใช้อักขระพิเศษนะครับ พวก dollar sign เครื่องหมาย ampersand วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอะไรพวกนี้ห้ามใช้นะครับ ยกเว้น underscore นะครับ ก็คือขีดล่างนะครับ ใช้ได้ Scope of variable จะพูดถึงขอบเขตการใช้ตัวแปรนะครับ แบ่งเป็น local variable คือตัวแปรที่สามารถเรียกใช้ในฟังก์ชันที่ประกาศไว้เท่านั้น เช่น ตัวแปรที่ประกาศอยู่ในฟังก์ชัน setup ในฟังก์ชัน loop ก็ไม่สามารถที่จะเรียกมาใช้งานได้นะครับ ส่วน global variable คือตัวแปรที่เรียกใช้ได้ทั้งโปรแกรมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่า global variable เนี่ยจะถูกประกาศไว้ก่อนฟังก์ชัน setup ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์พื้นฐานบวกลบคูณหารนะครับ เครื่องหมายเท่ากับเป็นการใช้เพื่อกำหนดค่า เช่น x เท่ากับ 10 หมายความว่าให้ตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 10 นอกจากนั้นยังสามารถเอาเครื่องหมายมา compound ได้นะครับ เช่น บวกบวก แปลว่าเพิ่มค่าขึ้น 1 เช่น x บวกบวกก็คือ x เท่ากับ x บวก 1 นั่นเอง บวกเท่ากับ ก็คือบวกแล้วกำหนดค่า เช่น i บวกเท่ากับ 5 ก็คือ i เท่ากับ i บวก 5 Operator ทางตรรกะนะครับ อันนี้คือ not นะครับ อันนี้ ampersand 2 ตัวคือ and นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย pipe ตัวนี้ เครื่องหมายตัวนี้อยู่บริเวณคีย์บอร์ดตรงข้างๆลอลิงนะครับ หรือข้างๆเครื่องหมายวงเล็บปีกกาปิด Operator สำหรับการเปรียบเทียบตรรกะนะครับ ก็คือเวลาเราจะเปรียบเทียบตรรกะ 2 อัน หรือตัวแปร 2 ตัว เช่น x กับ y ว่ามันเท่ากันไหม จะต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับ 2 อันนะครับ อันนี้เปรียบเทียบว่าเท่ากันนะครับ อันนี้เครื่องหมายตกใจแล้วเท่ากับ แปลว่าไม่เท่ากัน น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ การเปรียบเทียบตรรกะส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ในเรื่องของ flow control นะครับเราจะกล่าวถึงในอนาคต เปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาครับ ประกาศตัวแปรเป็น integer ให้ชื่อว่า green เท่ากับ 8 ตัวแปร byte ชื่อว่า yellow เท่ากับ 9 ตัวแปร char ชื่อว่า red เท่ากับ 10 ใช้คำสั่ง pin mode green output yellow output red output เป็นการกำหนดให้ pin 8 9 10 เป็น digital output ในฟังก์ชัน loop ประกาศตัวแปร integer delay time 500 ใช้คำสั่ง digital write green high เป็นการสั่งให้ LED สีเขียวติด แล้วก็หน่วงเวลาด้วยคำสั่ง delay 500 millisecond สั่งให้หลอดสีเขียวดับด้วยคำสั่ง digital write low แล้วก็ delay อีก 500 millisecond ทำแบบเดียวกันกับหลอดสีเหลืองแล้วก็สีแดง อัปโหลดแล้วมาดูผลกันครับ อัปโหลดแล้วจะเห็นว่าหลอดสีเขียวติดครึ่งวิแล้วก็ดับครึ่งวิ จากนั้นก็มาที่หลอดสีเหลืองสีแดงตามลำดับ แล้วก็วนกลับไปที่สีเขียวใหม่ กลับมาที่โค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ เราต้องการให้ช่วง delay หลอดติดและหลอดดับไม่เท่ากันครับ เราจะเพิ่มตัวแปรอีกตัวหนึ่งคือตัวแปร x ให้ x เท่ากับ 300 นะครับ หลังจากนั้นจะเอา x ไปลบออกจาก delay time ครับ ในช่วงที่เป็น low นะครับ เห็นว่าตอนนี้ delay time เราคือ 500 millisecond นะครับ ตอนที่หลอดติด แล้วหลอดดับก็จะเท่ากับ delay time 500 ลบด้วย x ก็คือ 300 ก็จะเป็น 200 millisecond นะครับ อัปโหลดแล้วมาดูผลกัน อัปโหลดแล้ว อันนี้จะเห็นว่าหลอด LED ติดและดับที่ delay ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้ตัวแปรเบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ